เฮ้ยตัวตัวตัวอู้กูตายเลยสัตว์ เอาอัดเหรอโอเคครับผมก็สวัสดีด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่รายการ RPGGamer อยู่ผมแกมจีวันนี้เรามาอยู่เกมน่ะทำไมมันมาอยู่มาในน้ำวะอ๋อไม่ใช่
อ่ะก็ถูกแล้วอ่ะ
อ๋อถูกเหรอโอเคครับวันนี้เรามา featuring นะ featuring กับไอ้หำน้อยนะ อย่าลืมไปเตะสไครมันด้วยนะครับ แล้วน้องนะคนกดเอฟเฟกต์เราได้เงียบไปเงียบหายไปแล้วนะเพราะว่าสั่งให้ปิดไมค์นะเพราะว่าหมั่นไส้ครับ จอห์นขอบคุณนะ
มันชื่อจอร์จ
เอ้ยเจะ เอาเหรอจอร์ดอ่ะ ก็ผมอาจจะแปลได้ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะจานนะนะจานนะ
จอร์จ แม่งยังตามมาอยู่อีกเหรอวะ ความพยายามมันเหลือเฟือจริงๆไอ้พวกนี้
<laughs> หน้าตา
แม่ง
มันเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังคาใจเอาเล่นเกมนี้เอามันแฝดมันมีแบบแม่มันคงเยอะมากอะไอสัตว์แฝดเยอะเอ้ยเดี๋ยวกูขอฮิวก่อนไอ้เหี้ย
ถอยอย่าบัง
เออไอสัตว์ ไอ
กูบอกแล้วว่าอย่าบัง
ช่วยกูก่อนอ้าว
หายได้ได้เปลืองยาแต่วันเลย
<laughs>
ไอ้ยมันต้องให้กดหลบต้นไม้กิ่งไม้อะไรหรือเปล่าวะ
คงไม่มีหรอกยิงมันก่อนปะ
โอ้โหมีระเบิดด้วย
เดี๋ยวมึงก็โดนกูฟาดไอ้มึงโดนไหม มึงโดนไหมล่ะมึงโดนเปล่า
อือหือเหลือแหล่
โอ้ยยิงดักทางไว้
ระเบิดภูเขาเผากระท่อม
โอเคครับคุณผู้ชมครับใน chapter นี้เป็น chapter ที่เท่าไหร่แล้ววะ chapter ที่ part ที่หกหรือเปล่าวะ part นี้จำไม่ได้ นะ
ไม่รู้จำไม่ได้เล่นไปเยอะเหมือนกัน
ใช่นะครับ
เฮ้ยตัวอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวอะไรบิน จัดการตัวที่บินก่อน
featuring อ่ะ อุ้ยชิบหายอ๋อมันทำกูมันทำกูเอออ่าอ่า
เออตายไปแล้ว โอ้โหอันนี้แก
กูโอ้โห
กูโคตรเบื่อเลย
โอเคตายเรียบร้อยครับ
สวย
ระเบิด มึงอ่ะ
โอ้ย
ไอ้สัส
หาเหยียบเต็มตีนเลย
โอเคครับใน
กระสุนสีแดงเอา
ใน chapter นี้นะ คงมันจะเป็นการ featuring เอาไม่ใช่อะไรสัตว์ เป็นการ เป็นการอะไรช่างมันเลยครับดูผมเล่นไปเรื่อย
อ๋อมันให้กดมันให้กดคันโยกนี่นี่หว่า
ๆต้องไปทางนี้แน่เลย
ปั๊บ
เอาแล้วเราไปไงอ่ะ
ก็รีบไปดิเดี๋ยวมันมาใหม่เห็นไหมมาอีกแล้วเนี่ย
เอาเหรอ เอาเหรอ ไป วิ่งไป อุ้ยเชี่ย โอ้มึง ไอสัตว์ มึงรู้จักกูไหมเนี่ย รู้จักกูไหม
กูว่ารีบขึ้นเรือไปดีกว่าเดี๋ยวเสียเวลายิงในเปลืองกระสุน เร็วเร็วเร็ว
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เปลืองกระสุน
นะคุณผู้ชมใน part ที่
ไอ้นี่มันเก่งตูดรอเราอยู่เนี่ย คนขับเรือเนี่ย
part นี้นะ จะเป็นการ ขับเรือไปในน้ำนะ ทั้งหมดเลยนะ โอ้ย
ล่องแก่งล่องแก่ง
ใช่ ประมาณนั้นแหละ อ่ะ checkpoint กูว่าต้องมีอะไรที่มันแน่ๆเลยข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยระเบิดเหี้ยคนละทางใครทางมัน
อ่า กูลงอ่ะ
โอ้โหไอสัตว์ดักดักไม่ทันว่ะ
เออ อ่า มาแบบดิจิตอล ยิ่งกว่าหลอดซีนอนได้อีก
เดี๋ยว มันจ้าซะเหลือเกินมุมนี้
ยิง ไม่เปิดโอกาสครับ เราไม่เปิดโอกาสให้มันได้ยิงเราแม้แต่นัดเดียว
โอ้ อืมตกน้ำไปเลยมึงอ่ะ
เฮ้ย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 เก็บยา
เก็บเองเดี๋ยวเก็บเองมีช่องว่างเยอะ
ไป ไปเลยไอ้ รีบไป กูเก็บของรอบกลาง อะไรเนี่ย กระสุนแดงเก็บ
โอเคโอเค
ไปไอ้ มึงรีบไปไอ้
มันให้ไปเฮ้ยเดี๋ยวกระสุน sniper นี่หว่า จำเป็นมาก นี่ไงเจอคันโยกแล้ว
มันให้เปิดสองอันไม่ใช่เหรอ
เออคนละฝั่งเลยทั้งนั้นน่ะ
มึงอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
ฝั่งซ้าย
แป๊บนึงกูออกไปไม่ได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปจัดการปืนกลให้รอแป๊บ โอ้โหไอ้สัตว์
โอ้
ไปมามาไม่งจะจัดการกูละ ลงก่อน แป๊บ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  มียามียาเป็นของตัวเองอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวกูต้องเอา sniper
มึงอยู่ไหนวะเนี่ยมึง
เก็บว่ะ
มึงอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นหัวมาแล้ว
กูถามว่ามึงอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวา
นี่ไงนี่ไง นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบรีบไปดีกว่าเดี๋ยวมันมาจองป้อมปืน เดี๋ยวเคลียร์ให้
ไอเคลียร์ไม่เท่าไหร่หรอกดูเลือดกูดิเหี้ยกูหิวเลือดตัวเองแป๊บ
เฮ้ยคันโยกอยู่ไหนวะ
ขันโยกอยู่ข้างล่างข้างมึงอ่ะ
อ้าวแล้วกูเข้ามาข้างในทำไมเนี่ย
เนี่ยกูอยู่กูได้แล้วเนี่ย
โอ้ตาย
มันรอมึงเนี่ยข้างนู้นมึง
เดี๋ยวหาที่หาที่ลงอยู่
เดี๋ยวกูขอ
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวที่ลงยัง
โอเคโอเคมาละมาละมาละ โอเค
ไอเปิดไอไอเปิดปิดไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวแม่งพอลงไปเจออีกเดี๋ยวกูขอขึ้นไปจัดแมกกาเลตก่อนเดี๋ยวมันกูว่ารู้อนาคตกูเดี๋ยวมันก็ต้องมา
สวยงาม
มันต้อง ยิ่งใหญ่แล้วอย่างนี้ น่ะมาแล้ว
รีบขึ้นเรือดีกว่า
ต้องใช้ปืนมันให้คุ้มค่าไอ้เหี้ยมึงขึ้นไปก่อนเลยขอมันก่อนแป๊บ ขึ้นยังขึ้นเรือมันยัง
โอ้ยมึงยิงไหนมึงยิงปืนวะ
ให้มึงขึ้นเรือยัง
ไม่เห็นยิงเลย
ไหนเอาเลยนะโอ้ย
เอาแล้วไง ว่ามึงยิงสักทีเถอะ ก่อนที่กูจะตาย
ให้ได้อย่างนี้
โอ้โห
ให้มันได้อย่างนี้
เออยิงไปเรื่อยๆ
มันหมดแล้วอ่ะ
ประจำตำแหน่งแล้ว
ปาปาปาพอละพอละไปได้ละ โอ้โอ
เฮ้ยต้นไม้แดง้เก็บมาดิ
ฮะ
มึงมาฝั่งไหนวะ
ฝั่งซ้ายที่มึงไปไปไปเปิดอ่ะ กูมาเก็บ Emerald ไปละไปแล้วกูไปแล้วกูลืมปุ่มไอสัตว์ไม่ได้เล่นนาน
เฮ้ยต้นไม้แดงว่ะ เฮ้ยกลับไปเก็บดีกว่า
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเก็บไว้ก่อน
ลงเฮ้ย
อืมเฮ้ยเฮ้ย cover ทำไมวะ
โอเคครับคุณผู้ชมคงจะสงสัยว่าทำไมผมต้องเดินกลับไปกลับมานะเพื่อเพื่อเก็บรายละเอียดนะครับให้มัน เอช ดี นะครับไม่ใช่ละ มาเรียบร้อย
เก็บเก็บสิ่งของที่จำเป็น
น่ะแม่งมาถึงเรือปั๊บไอ้เหี้ยมันจะปิดทางกูแล้ว
ยิงไว้ยิงไว้
ไม่ตายวะมึงคนหรืออะไรวะไอ้สัตว์ฮะ
ไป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 เร็วเร็วเร็วลงเรือ อ่าไม่ทันกูไม่ทันแดกกูหรอก สักพักปิดงับหัวปาบ
จบไอ้สัตว์
โอ้โห สบาย
ซ้ำซ้ำบายซ้ำบาย รู้สึกเงียบๆผิดปกติเปล่าวะ
อืม ไม่ใช่เจอบอสอีกนะ
ดูหน้าตาดิดูหน้าตาไอ้ผู้หญิงดิ โอ้
ดูแบบบรรยากาศแล้วอ่ะ
โอ้ shit
โอ้ยเหี้ยแล้ว
เออ
โอ้ยสัตว์เจอไททานิก โอ้โหนี่ไงไททานิก Cutscene แบบยิงไม่โดนนะพอกูได้เล่นเท่านั้นแหละไอสัตว์ยิงกูเป็นกระดาษเลย
มึงแม่นซะเหลือเกินมึงยิ่งกว่าหลอดซีนอนที่คมชัดลึกอีก
มันจ้าซะเหลือเกิน
พร้อมแล้วยิงเลย
ดูดิแบบ
นำยิงมันเลยแบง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 
นี่อย่างแม่นน่ะ
ไอสัตว์ยิงจริงๆแล้วแหละว้าวชิบหาย
<laughs>
เฮ้อ
อ้าว
อี เออเราต้องรีบ โอ
จิวเหรอ้วะ
ไม่อยากตายมันก็ต้องโดนนะ อยู่ใช้ซะใช้ไอเนี่ยเข้าใจเข้าใจที่กูพูดปะ เอ๊ะ ไอ้เหี้ยนั่นมันสั่งให้เราใช้เหรอนี่ทำไมมันเป็นคนอย่างนี้วะเนี่ย เอ้ยบ
เอาละกูรู้แล้วว่ามันต้องเป็นบอสแน่นอน
หวัดดีทั้งสองคน เออฉันเห็นในน้ำมันเตียงนั่นเนี่ยโอ้โหข้าวมันไก่เมื่อวานนั้นสั่งยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยฉันมาทวงเนี่ยฉันมาทวง เข้าใจปะต้องก้มลงต่อหน้าฉันนะไม่งั้นเดี๋ยวรู้เลย รู้ไหมเนี่ยอะไรเนี่ย หยุดนะนี่มึงเห็นไหมเนี่ยกูฉีดอะไรลงไปมึงเห็นไหมอ๋อ เออเอ๊ะรู้ไหมว่าพี่เป็นไงน้อง อีน้องจี
เฮ้ยมันจอมป้อมปืนเลยนะ
<laughs> โอ้ เอีย
โอ้โหทุเรศชิบหาย
อืมไป
แหวะ คือไอ้อ้วก อี
อ้าวเฮียลงน้ำอีก
ใครขับเรือกูโคตรขาดใจ
<laughs> เอานั่นไง
มันตัวใหญ่จังวะเมื่อกี้ยังตัวเล็ก
อืมยังไง
เอะน่ารังเกียจสัตว์ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
หืมอย่างก็เล่นกับตันแจ็คสเปโร่อยู่เลยว่ะ อือหือ โอ้เฮียละ
ปลากระพง อืมสิบกิโล
โอ้จากคนตัวหน่อยเดียวอ่ะ ไอ้เฮียตัวเบลเลอร์เลย
กลายเป็นตัวเหี้ยอะไร
เอาละเรือรบเป็นของเราละ
ใครขับเรือเดี๋ยวกูไปขับเรือแป๊บมึง
อ๋อ
เออ
อยู่นี่แหละเดี๋ยวกูไปขับเรือเอง
ไอ้ปืนปืนคนละป้อม
จองครับ จับป้อมปืนครับแล้วน่ะ
เดี๋ยว หมุนก่อนมันหมุนได้เท่าไหร่
เฮ้ยมันอยู่มันมันมันอยู่นี่มันอยู่ข้างนี้
ขออันนี้เอง โอ้ยอันนี้มันเป็นระเบิดว่ะ
วันพุธมีอะไรเนี่ยก็ได้
นะคุณผู้ชมนะก็ อีอีกูรังเกียจมึงตายมึงตาย มึงตาย
ไว้ยิงตรงข้อมันนะมันจะได้ขาด
ไอสัตว์กูกดไม่ทันเออ
ไม่ได้อยู่ได้อยู่
ยิงหลังมันยิงหลังมัน
เออยิงไม่โดนนะดิ
กูโดน
กูเป็นปืนแล้วอะ มันต้องกะอะ แต่ความแรงใช้ได้อยู่อะ
อะไรมึงจะกัดกู มึงจะกัดกูไม่มีทางหรอก
เฮ้ยมันเปลี่ยนฝั่งมาวะ
อยู่ข้างหลังกูเนี่ย
เดี๋ยวกำลังไป
ไหนวะ มันอยู่ไหน
อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งขวาไม่ใช่ฝั่งซ้าย
กูลัง กูอยาก ฝั่งมึงอะ
ฝั่งฝั่งขวาฝั่งขวา
ใครขับเรือวะกูยังติดใจเรื่องขับขับ
<laughs>
อือหือไม่พลาดอ่ะ
อืมโดนเต็มเต็ม
เน้นๆอ่ะไปไหนแล้ววะ มันอยู่นี่ ไอสัตว์เว้า โอ้โหแม่งจากอายะมาชิดไอ้เหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่ มดกัดวะ
ใช่เวลาให้มดกัดไหมไอ้เหี้ย ใช่เวลาไหม อะไรมึงกลัวเหรอมึงกลัวเหรอ มันไปไหนแล้ววะ ข้างนี้ แน่เลย
เฮ้ยมันเกาะเรือแล้ววะ ว่าจุดอ่อนมันอยู่ตรงกลางแน่เลยเนี่ยตัวมันเนี่ย
โอ้กูเดินมาสดอะลูกซองอะไอ้ลูกซอง Come on motherfucker
เอ้ยคอมอน
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ย อี เอฟ โอ้โหมีมีปุ่มใหม่ให้กดด้วยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวมึงอยู่ไหนเนี่ยมาอัดเลือดก่อนเร็ว เฮ้ยเลือดไม่มีว่ะ
กูอัดเอง
กูว่ายิงสู้เถอะ
เดี๋ยวกูก็อัดเอง เออกูหลบกูหลบกูหลบไม่ทัน
กดอะไรวะ
ไอสัตว์
เฮ้ยกูโดนว่ะ
นี่มึงเอาไปเลยอ่ะบีบคั้นอ่ะเข้าใจป่ะ
<laughs>
ไอสัตว์เนี่ยมึงอยู่เฉยๆมึงจังไรยังวะไอตัวไอ้เหี้ย ตายเกิดใหม่กูกดหลบไม่ทันอีกแล้ว ไม่เป็นไรพี่โหด
โอ้เอดีสัตว์
You are dead.
ปุ่มมันอยู่ใกล้กันก็จริงนะเว้ยแต่แม่งกดโคตรลำบากเลย
มันมี อาร์ พี จีซื้อไหม
กูว่า ว่าเอากระสุนออกดีกว่า กูซื้อยาอย่างเดียวละ
มึง มึงเอากระสุนมาตุ๊บให้กู
ไม่จำเป็นละ
มึงเอากระสุนมาตุ๊บให้กูลูกซองอะ
ไม่จำเป็นละ
ที่เหลือรีมูฟออก
ปืนไม่จำเป็นละ
ปืนเอาทอง
เก็บไว้เลย มันมีปืนให้ใช้ฟรีแล้วก็ เอายาอย่างเดียวเลย
มานี่ ยาจ้ามานี่จ้ะ บาย ซื้อเกาะโอ้ย
บายอย่างเดียวครับ
หาเงินซื้อเกาะใหญ่สัตว์
บายอย่างเดียวครับช่วงเนี้ย
ใช่แล้วคุณผู้ชมคงสงสัย ว่าทำไมผมกากจังเอาจริงๆผมโคตรกากอะ
<laughs> กดพร้อม
พูดมัน พร้อมแล้วเนี่ย
มึงดูยากูซะก่อนมันจ้าซะเหลือเกิน เอาละ เอ ดี กับ เอฟ บี
มึงไปป้อมระเบิดไป
เอาแม่งอยู่ฝั่งนู้นอีกโว้ยเอ้ย เดี๋ยวกูลงไป ไปหลงกดตัวนี้ทุกทีเลย กดป้อมปืนมันให้กดคลิกขวา
เร็วเดี๋ยวมันจะทุบเราเร็วไอสัตว์
กูยิงอยู่
ตัวจังไรเหี้ย เป็นคนดีๆไม่ชอบชอบเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
โอ้โหแล้วแม่งโค้งเลยนะ
อะไรอะไรสัตว์เล่นเหี้ยอะไรมึง มันอยู่ไหนมึงเอาเหี้ยยิงไม่ทันไอ้สัตว์ นำยิงอ่ะ กูยิงลมหรือไงวะไอสัตว์ ยิงว่าวชิบหาย
โอ้โหตายตาย ไปยิงป้อมระเบิดดิ
กูรู้อนาคตกูเดินมารอแล้ว ไอสัตว์ว่าว
ขนาดกูยิงปืนกลกูยังยิงไม่ค่อยจะโดนเลยเนี่ย
ค่อนข้างที่จะหน้าตา อาจจะ หน้าตาไม่ดีเลยกูยิงว่าวไอสัตว์ กูยิงว่าวได้ไงอ่ะโอ้โหกู RPGGamer นะไอสัตว์
โอ้ overheat
มึงรู้จัก RPGGamer หรือเปล่าไอสัตว์ รู้จักเปล่าไอ้เหี้ยเอ้ยจังไร ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอสัตว์
ทุเรศชิบหาย
โอ้โหหลบได้มึงอะไรอะไรเหี้ยกวมเหรอ ระยะประชิดเหรอฮะ กูมาโหดรอบนี้มันอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยมันเปลี่ยนทางว่ะข้างหลังข้างหลัง
มาแล้ว
อ้าวหายไปไหนแล้ววะ มาแล้ว
นำยิง นำยิงซ้ายก่อนนำนำนำยิงหางมันก่อนตอนนี้ยิงหน้ามันก่อน นี่แหละมันจะกัดแล้วมันจะกินแล้ว เอดีเอดีเอดีไอสัตว์หลบไม่ทัน
โอ้ ยสัตว์เอ้ ยกูกด เอ ดี แล้วกูว่าเพิ่มเลือดก่อนวะ โอ้ยกูว่ายิงก่อนดีกว่า มันต้องมีใครสักคนที่ต้องยิง
มึงเอาเลยไปกิน โอ้ยเฮ้ยเอ้ย
อ้าวแล้ว เอ ดี หายไปไหนวะ
มึงยิงไงมันเลยหายกูสดเนี่ย โดบโดบยา โดบยาไอสัตว์
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยโดบ มาเลยมาเจอกูสักตั้งไอสัตว์
มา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  โอ้โหเฮียกูถอยกันเลย โอ้โหมุมแคบเกินว่ะ รอกระโดดหลบอย่างเดียวอ่ะ
นะกูหลบทันไอ้สัตว์กูหลบทันหรือกูกดคลิกอะไรไม่รู้
โอ้ยเอ้ย
ตัวเหี้ยอะไรตายแล้วเกิดใหม่ไปมึงอ่ะ ไอ้สัตว์ จังไรเหรอมึง
โดนไปสองเม็ดแล้วกู
กูยิงลูกซองยิงยังมันกว่าเยอะ
ลืมไปว่ากูลืมกระสุนมา
ว่าแล้วทำไมกูหลบไม่ได้กูกด G F G G V อยู่นี่ไงไอ้สัตว์ น่าน่าลูกซองกูโหด โอ้โห
เฮ้ยยังไม่จบว่ะ
มึงมันต้องตายสัตว์
ยังไม่จบว่ะ
Tell me what you're planning to do.
Excella?
Where is this facility? Answer me. What is the Ouroboros Project?
เธอได้เข้าร่วม บี ไอ ด้วยเจ็กไหม นายทั้งสองคนคง ไม่รอดหรอกนะ นายต้องหายไปจากโลกนี้ซะไม่ใช่ละไม่ใช่ละไอสัตว์
What are you talking about? Is it the Ouroboros project? Is that it?
กูเลยอยากแย้งยิบหาย It's
Chris!
Chris. What's so funny? How do you know about me?
อืมกูไม่ตลกนะ
Chris, in that cave. If you can survive long enough to get them.
ถ้ากูเจอมึงนะมึงตกมาไหนกูไม่พูดกับมึงแล้วกูยิงกะโหลกมึงแล้ว
It's not so bad, but it's not gonna change anything.
มึงไม่มีที่นอนไอ้สัตว์
We're wasting time here.
พูดมากงั้นเอากระสุนไปแดก
Bastard.
ตายได้อุบาทมากเลยวะ
Now what
Keep going.
เราจะต้องกระทืบมันละไม่ใช่ละไม่ใช่ละไอสัตว์
เราต้องไปต่อแล้วแหละ
ใช่อ่า
ต้องลุยต่อ
End chapter สามสิบสามนะฮะแม่เล่นมาเป็นชาติเพิ่ง
ต้อง
chapter สามนะไอสัตว์เอ้ย
ใช่ ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม